สวัสดีครับจากขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปครับ วันนี้ พอดีเรามีออเดอร์สั่งตรงจาก ราชบุรี เราก็เลยจะ มานำเสนอวิธีการ ทำด้าม แล้วก็ ปัดเงา ลับคมส่งให้ลูกค้าเพื่อเตรียมพร้อมการใช้งาน มันมีอะไรบ้างเข้ามาในออเดอร์วันนี้ ก็ จะมี มีด พระขอ นะครับ พระปากนกแก้ว แล้วก็ จอบขยัน อันนี้เขาให้เชื่อมต่อด้าม แล้วก็ มี เหล็กแทงปาล์ม แต่มันสามารถเอาไป แทงหน่อกล้วยได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำด้ามให้ดูยาวเมตรยี่สิบก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์เพจของเราด้วยครับ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป ฝากติดตามช่อง YouTube ของเราครับ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป ฝากกดกระดิ่ง Subscribe อ่าฮะจะได้ตามคลิปที่น่าสนใจ ที่เราได้ทำขึ้นเผื่อว่ามีประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ หรือว่าถ้าด่วนนะครับ โทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง อ่ะ นั้นเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ออเดอร์ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าขั้นตอนการทำด้ามการใส่ด้ามให้กับอุปกรณ์พวกนี้ อันนี้จอบขยัน เหล็กแทงปาล์มหรือเอาไปแทงกล้วยเนี่ย ก่อนที่จะส่งมอบให้กับ คุณลูกค้าเนี่ยเราทำกันยังไง ไปดูกันเลย อันนี้เราก็ เป็นขั้นตอนการเตรียมด้ามนะครับ วัดกันเลยว่า ยาว หนึ่งเมตรยี่สิบ เพื่อที่จะ เอามาใส่ ตัวจอบขยัน พอตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสู่ขั้นตอน การเชื่อม เราจะเริ่มที่ออเดอร์ของจอบขยันเป็นอันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมก่อน นี่ครับเราได้ใส่ด้ามเข้าไป หลังจากที่เราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทิ้งไว้ให้ เหล็กได้เย็นตัวลงสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บสีพร้อมกับงานอื่นๆ อ่ะขั้นต่อไปเป็นอะไรดีนะเด่น อันนี้ก่อนใช่ไหม ขั้นต่อไปเราก็จะไป ปัดเงาแล้วก็เจาะรูเพื่อใส่ ด้าม ให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่ครับ เราจะเจาะรูแล้วก็ถ้ามันไม่พอดีเราก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ปัดตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้เข้าไปได้ลึกมากที่สุดนะฮะ แล้วก็เพื่อความมั่นคงแข็งแรง เราก็จะเจาะ รูสว่าน ตอกตะปูลงไป ไปเลยครับ ครับ ขั้นตอนนี้เราก็ต้อง มาร์กตำแหน่งก่อนแล้วกัน เพราะว่า ช่างที่ตีมีดของเรา ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ เจาะรูมาให้ ทีนี้เพื่อเป็นการบริการให้กับคุณลูกค้าเราก็ต้องมา เจาะรูให้ ครับ ถ้าเกิดใคร สนใจที่จะให้ เจาะรูหรือทำด้ามก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เรายินดีบริการ ก็ เรียบร้อยแล้วครับ เจาะรู หนึ่งขั้นตอน อืม ตอนนี้เรามาก็มาถึงการ ขั้นตอน ปรับ ปรับด้ามนะครับ เพื่อที่จะให้ ใส่ได้พอดีกับ ตัว รูของ มีด อืม ด้ามนี้ทำมาจากไม้อะไรนะดิไม้สักใช่ไหม
อืม
ไม้สักอ่า นี่เรียบร้อย อ่ะตอกตะปูเข้าไปเลย เพื่อ การที่ ยึดแน่นเหนียวหนึบ ใช้ไปแล้วก็ไม่หลุด นอกจากว่า ไปฟันหิน ด้ามหัก เออ ก็อันนี้ก็คงจะ <laughs> จะแก้ไขให้ยากลำบากหน่อย อ่ะ นี่อ่ะตอกตอก หมุดเลยครับ นี่ก็ เพื่อความแข็งแรง เรียบร้อย นี่ อ่า นี่ครับ เราก็ดูครับด้าม ตัวนี้เดี๋ยวเราปัดเพิ่มให้ คม อ่า เราก็มากันที่พ้าขอต่อ อ่า เจาะรูเข้าไป เราได้เจาะรู ให้กับพระขอเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาถึงวิธีการ ทำด้ามเหมือนเดิมครับ ลืม อ่า ยังไม่ค่อยพอดีมาก เดี๋ยวก็ต้อง ปรับอีกนิดนึง นี่ครับ กว่าจะมาเป็นขั้นตอนของ คนใช้ค่าเหล็กแปรรูป ก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงฮะ อันนี้มันเป็น อ่า ด้ามที่เราปรับให้เรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยวเตรียม เจาะตะปูเข้าไปครับ อืม นั่นแหละครับ ตอกกันจนแน่น แล้วก็เดี๋ยวเราก็ ตอกตะปูย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง อืม เรียบร้อยครับ ตอกตะปูเสร็จแล้วทั้งสองอัน อ่า นี่เราให้ดู เดี๋ยวเราจะเก็บสีให้แล้วก็เปิดคมเพิ่มให้อีก นี่ ปึ๊บ อันนี้เป็นพระปากนกแก้ว อันนี้เป็นพระขอ เรียบร้อย มีดสองเล่ม ขั้นตอนต่อไปคือการทำเหล็กแทงปาล์มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดแป๊บกัน ก็ วัดความยาวให้ได้เมตรยี่สิบ เนื่องจากของเรามีสองออเดอร์ ก็ ตัดไปสองเส้น แป๊บมาแล้วครับความยาว หนึ่งเมตร ยี่สิบ เดี๋ยวเราจะไป ผ่า ตรงเขาเรียกอะไร ตรงหัวเนี่ย เพื่อที่จะเราจะได้ใส่ตัว ใบแทงเข้าไปแล้วก็จะทำการเชื่อมอืมเรามาดูกัน เนี่ยเราก็ทำการ มาร์ก ตัว ใบมีด เพื่อที่จะผ่า ตามดอก สามนิ้ว ได้มาแล้วครับ สองข้างเท่ากันเดี๋ยวเราจะลองเอา ตัวใบมีดลองใส่เข้าไปก่อน ได้แล้วครับ อืมเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปแล้วก็ ทำการเชื่อม อืมนี่ครับ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้อีกหนึ่งอันอ่านี้เราก็จะพักไว้ก่อน แล้วก็ อันนี้เสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวรอเชื่อมนะ
อืมเนาะ
ก็เข้ามาสู่รอขั้นตอนการเชื่อม อืม เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่จุกยางกันคมให้ ก็เหล็กแทงปลาวันนี้ ตัวใบเนี่ยเราทำมาจากเหล็กแหนบ ไปชุบแข็งแล้วก็ตีขึ้นรูปมาเปิดคมให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้แข็งแรงแน่นอนใช้งานได้ทนทาน หรือถ้ามีปัญหาก็ สามารถ ส่งมา คุยกับเราได้หรือมาเคลมกับเราได้นะครับถ้าซื้อจากเรานะใช้งานถูกประเภทเรายินดี จัดการให้อ่า นี่เดี๋ยวรอ เชื่อมแล้วก็ทำสีต่อไป ครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะ ทาสีรอ ตัว เขาเรียกอะไรตัว ผลิตภัณฑ์อื่นต่อก่อนไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ ก็ไม่ร้อนแล้วอ่า เราก็ใช้สีดำที่เรามีอยู่ อันนี้ที่ทาก็เพราะว่าป้องกันการเกิดสนิม แล้วก็เพราะว่าถ้ามันเป็นสนิมแล้วก็มันก็จะใช้งาน ไม่ได้นานเท่าไหร่ เราก็จะ นี่ครับ เราก็จะเก็บขอบให้เรียบร้อย อืม นี่เดี๋ยวก็รอสีแห้งก็ แพ็คส่งมอบได้เลย พร้อมใช้งาน เรียบร้อยครับ ทาสี อ่า เดี๋ยวเราตากไว้ให้แห้งก่อน นี่ก็มาขั้นถึง นี่ก็มาถึงขั้นตอนการ เชื่อมแล้วครับ อืม เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูแบบเบื้องต้น แล้วก็ เราจะถ่ายให้ดูวิธีการ ทำสี ก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเจีย แต่งตรงนี้ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เก็บสีเปิดคมให้อีกนิดนึง อ่า เราจะทำแบบนี้กันทั้งสองอัน เรียบร้อยครับ ขั้นตอนของการ เชื่อมแล้วก็ตัดแต่ง เปิดคม ให้กับตัว มีดแทงปาล์มหรือตัว เหล็ก แทง หน่อกล้วย ทีนี้เราก็ จะมาถึงขั้นตอนของการ ทาสี เก็บสีให้เรียบร้อย โดยเราก็จะ แปะ เทปกาว เพื่อเขาเรียกอะไร กันสีมันไหลไปเลอะ ส่วนตัวด้ามหรือส่วนตัวอื่นๆ นี่ฮะนี่เราก็แปะอันนี้ไว้ให้เรียบร้อยก่อน นี่เราก็มาเลย ทาสี แป้งก็ลงไป อันนี้เราก็ปัด เก็บ ตัว ที่เชื่อม เรียบร้อย ตามลงไป ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ ตาก นี่ก็ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูหนึ่งอันก่อนนะครับ อีกหนึ่งอันเราก็ เดี๋ยวกำลังทำให้ นี่ก็เตรียมส่งไป ราชบุรี แต่ส่วนถ้า ทางจังหวัดไหนอยากได้ก็ โทรเข้ามาสั่งที่เราได้เลยนะ แบบด่วนๆเลย ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง โทรมาสั่งก่อน เพราะว่า อันนี้มันก็ต้องใช้เวลาในการทำอะไรขั้นตอนแบบนี้ฮะ ค่อนข้างต้องใช้เวลานิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะ วางทิ้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จครบทุกอย่างเราจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งว่าออเดอร์ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่ ยึบ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้ก่อน เรียบร้อย ที่เราให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นขั้นตอนการ เปิดคม เพิ่มเติมให้กับ คุณลูกค้านะครับอืม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งเหลืออีกหนึ่งด้าม เราก็เปิดคมให้แล้วก็เก็บงานให้เรียบร้อย เราก็ ทาเคลือบ
ลงตรงด้ามก็ได้ อืม
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็แห้รอแห้งแล้วก็จะแปะสติกเกอร์ ร้านของเรา นี่ เอามาผึ่งแดดนิดหน่อย พร้อมใช้งาน นี่ก็เป็น มีด ขอปากนกแก้ว วางคู่กัน ตากด้วยกัน นี่สีเราก็แห้งเรียบร้อย แล้วก็มาชุบคม เพื่อกันสนิมเบื้องต้นให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การเก็บรักษาด้วย ว่าเราใช้งานเสร็จแล้ว เราล้างทำความสะอาดหรือทาน้ำมันเคลือบเอาไว้หรือเปล่า ฮะ นี่ก็คือขั้นตอนการชุบ อ่า เรียบร้อย ฝั่งได้ดิดแกะสติกเกอร์ตรงนี้ไปเลยก็ได้ครับ อืม จอบขยันแล้วก็ ทาเคลือบกันสนิมให้อีกหนึ่งครั้ง เพื่อความสบายใจของเรา อืม โอเคครับ ครับผมครับผม ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ของการ เขาเรียกอะไรก่อนส่งมอบงานแล้วกันครับ ทีนี้เราก็ได้ออเดอร์ทั้งหมดแล้วที่ทำไปให้ดูก็มีพระขอ แล้วก็ มีดขอปากนกแก้วที่เราก็ทาเคลือบกันสนิมเรียบร้อย นะครับแล้วก็มี เหล็กแทงปาล์มหรือว่า มีดแทงเหล็กแทงหน่อกล้วยนั่นแหละครับ อ่า แล้วก็มี จอบขยันอืม ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ ใส่ ตัวนี้ ยางกันคม ให้กับคุณลูกค้าก่อน นี่ครับ มีค่อนข้างที่จะใส่ยากสักนิดนึง เรียบร้อย นะฮะ ปลอดภัยใช้งานได้เลย และ อันที่ขาดไม่ได้คือ สติกเกอร์ของเราครับ ร้านขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป เราก็จะติดสติกเกอร์ แล้วก็มันจะมีเบอร์โทรด้วย เกิด ปัญหาอะไรก็จะได้ โทรเข้ามาหาเรา ติดต่อเรามาได้เลย ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า เก้า เก้า สี่ สอง อืม แล้วก็ติดให้ทุกอัน อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้า ที่ ใจดีจาก ราชบุรีนะครับ ที่สั่งออเดอร์มา เยอะพอสมควร ช่วงนี้เราก็จะแถม สเปรย์ ฆ่าเชื้อ สเปรย์แอลกอฮอล์ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในเพจของเราได้ ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป หรือใครดูทาง YouTube อยู่ก็ ถ้าชอบก็ ติดต่อมาเลยครับ เรายินดีให้ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ ออเดอร์ของเราวันนี้ อืม นี่ครับ อ่ะครับผมครบ ทุกรายการ อืม ครับถ้า สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ในเพจขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปเพจ Facebook นะครับของเรา ขายทั้งปลีกและส่งนะครับเรายินดีจะส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับแล้วก็ ใครสนใจ หรืออยากพิมพ์ มีข้อเสนอแนะอะไรก็พิมพ์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาหาเราได้เรายินดีปรับปรุงแก้ไขให้ สำหรับสินค้าที่มีปัญหาหรืออยาก ข้อเสนอแนะอะไรก็ แนะนำเข้ามาได้เลย เรายินดีรับฟังทุกท่านเสมอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับผม ก็ขอไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากที่ไว้ใจเรา แล้วก็อุดหนุนเรานะครับ แล้วก็หวังดีกับเราเสมอมา ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ